สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Sunny Plants อีกแล้วนะครับ สืบเนื่องมาจากช่วงนี้นะครับ ราคาบอนสีแม่พันธุ์ตัวเทพๆนะครับ ก็ได้มีราคาที่เปิดตัวกันมาอย่างตะลึงนะครับ ซึ่งราคาแต่ละต้นนั้นก็แพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ บอนสีเทพต่างๆนะครับ ราคาก็แบบถีบตัวขึ้นแตะหลักแสนกันหมดแล้วนะครับ พอต้นแม่เขาราคาแตะหลักแสนนะครับ ทีนี้ผลกระทบก็มาอยู่ที่ต้นลูกนะครับ ก็คือต้นเล็กๆของเขานั้น ราคาก็ต้องถีบตัวตามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ซันจะนำเสนอในแง่ของราคาต้นลูกนะครับ ที่เกิดจากตัวแม่เทพๆที่ราคาเขาแตะแสนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คราคาลูกเทพกันดีกว่านะครับ ว่าราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในช่วงนี้พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ สำหรับต้นแรกนะครับก็คือเพชรเจ็ดสีต้นเล็กๆนะครับ ขนาดใบก็ 3-4 ใบนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 30,000 บาทบวกๆนะครับ เพราะว่าต้นแม่ของเขาก็ทะลุ 100,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับต้นต่อมานะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือยอดมงกุฎนะครับสำหรับยอดมงกุฎต้นเล็กๆนั้น ราคาก็เริ่มที่ 15,000 บาทบวกๆนะครับ แล้วแต่สวนไหนจะปล่อยราคาเท่าไหร่นะฮะซึ่งต้นแม่ของเขาก็เช่นกันนะครับ หลักแสน สำหรับต้นต่อมานะครับก็คือเพชรสุวรรณโชตินะครับ ต้องขออภัยนะครับที่ผมไม่มีภาพประกอบนะครับ ลักษณะของต้นก็คือเป็นไม้ด่างนะครับ มีเม็ดสีแดงใหญ่กระจายอยู่ทั่วใบ ราคาต้นเล็กนะครับ 3-4 ใบก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทบวกๆนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็คือเจ้าจักรพรรดินะครับ ก็เป็นกลุ่มไม้ด่างเช่นกันนะครับตอนนี้ราคายังไม่แรงมากนะครับ ต้นเล็กๆก็เริ่มต้นที่ 5,000 บาทบวกๆนะครับ บอนสีต้นต่อมานะครับ ตัวนี้เป็น Talk of the Town เลยก็ว่าได้นะครับ เรียกว่าเป็นม้ามืดของวงการบอนสีเลย สยามนฤมิตนะครับ ซึ่งต้นแม่ของเขาก็เปิดตัวออกมาที่ราคา 180,000 บาทนะครับทำให้ราคาลูกของเขานั้นอยู่ที่ 30,000 บาทบวกๆนะครับ ต้นเล็ก 3-4 ใบ มากันที่ต้นต่อมานะครับนพเก้านะครับ ต้นเล็กๆที่เห็นอยู่นี้ 3-4 ใบก็ราคา 15,000 บาท ส่วนราคาต้นแม่ของเขานั้นก็จ่อจะขึ้นหลักแสนเรียบร้อยแล้วนะครับ และต้นต่อมานะครับก็คือเศรษฐีพันล้านนะครับ ต้นนี้ผมไม่มีภาพประกอบต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมแอบเอาใจเชียร์นะครับ เพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวแล้วก็เขาสวยมากๆเป็นไม้ด่างเช่นกันนะครับ ราคาค่าตัวต้นเล็กนั้นก็จะอยู่ที่ 10,000 บาทบวกๆครับผม และต้นสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือเจ้าปอแก้วนะครับ เจ้าปอแก้วนี่กระแสมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ต้นแม่ของเขาก็เฉียด 200,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต้นเล็ก 3-4 ใบเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 20,000 บาทบวกๆครับผม ข้อมูลด้านราคานะครับผมก็ได้อ้างอิงจากนิตยสาร Green Civil นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ภาพประกอบที่อยู่ในหนังสือนั้นสวยมากๆนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับราคาลูกเทพที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับท่านผู้ชมท่านไหนเอื้อมถึงบ้างหรือเปล่าครับแค่ลูกเขาก็แพงขนาดนี้แล้วนะครับ แต่แน่นอนครับซึ่งกระแสบอนสีนั้นมาแรง มีกระแสขึ้นก็ต้องมีกระแสลงนะครับเดี๋ยวเรารอตอนที่เขาราคาเขาลงมามากกว่านี้แล้วเราค่อยซื้อก็ได้นะครับจะได้ไม่เจ็บตัวนะครับแล้วก็สบายกระเป๋าด้วยนะฮะ ยังไงก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับผู้ชมท่านใหม่นะครับที่เข้ามาชมคลิปของซันครั้งแรกนะครับก็รบกวนกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับจะได้มาอัปเดตข่าวคราวบอนสีในคลิปต่อๆไปนะครับหรือว่าจะดูคลิปต่อไปก็ด้านบนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ